สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาดตัวการ์ตูนจาก แฟรี่เทล นะครับ ชื่อ เซเรฟ อันดับแรกเลยวาดวงกลม วงกลมตรงนี้ก็จะเป็นโครงหน้านะครับ เป็นโครงส่วนหัว เสร็จแล้วให้เราขีดกากบาทนะครับ ตรงนี้จะเป็นโครงหน้าเลยนะครับ เป็นเส้นนี้จะเป็นตรงตานะครับ เซเรฟก็จะหน้าเป็นแหลมๆลงมานะครับ ไม่ต้องยาวมาก ทรงผม ทรงผมของเซเรฟก็จะปั๊บแล้วก็ขึ้นมาบนด้านบนนะครับ แล้วก็มีผมตั้งๆตกกล้องนะครับ คราวนี้เราก็มาใส่รายละเอียดอื่นๆนะครับ อย่างเช่นผมที่แยกออกมา ตรงนี้อาจจะยาวอีกนิดนึง แล้วก็แยกออกไปด้านข้างแยกออกไปด้านข้างก็จะคล้ายๆกับตูดเป็ดนะครับ ที่มันจะมีงอนๆออกไปเนาะ ตรงนี้ก็มีแบ่งเป็นเส้นเล็กๆน้อยๆนะครับ ตามด้วยส่วนของคอ เอาเป็นโครงสร้างก่อนนะครับ คอไม่เท่ากันนะครับ เหยียบเข้ามานิดนึง ไหล่นะครับ หัวไหล่ เป็นลำตัวลงมา คราวนี้เราก็จะวาดเป็นคอเสื้อ ปกเสื้อ ขีดไปเลยนะครับ เส้นตรงนี้ ปกเสื้อขึ้นมา ปกเสื้อตั้งๆ เป็นลักษณะเหมือนพวกปกเสื้อของพ่อมด เพราะมันคือจอมเวทอยู่แล้ว อ่า แล้วก็มี ตรงนี้เรียกว่ากระดูกไหปลาร้านะครับ มีเส้นเอ็นที่คอนิดนึง แล้วก็สร้อย แล้วก็จะเป็นเสื้อหยาบ อืม เสื้อก็จะมีเป็นลายจุดๆนะครับเสร็จแล้วตรงผ้าคลุมทางซ้ายมือของเซเรฟเป็นลักษณะยังไง เป็นเหมือนเป็นผ้าห่อนะครับ แล้วก็เป็นผ้าห้อยลงมา เป็นผ้าขาวๆห้อยลงมา กลับไปด้านหลังนะครับ ตรงห่อผ้านี้เราก็วาดให้ดูลักษณะว่ามันม้วนๆกันนิดนึง กับผ้าตรงนี้ที่มันตกลงมา นี้จะเป็นแขนเสื้อนะครับ ดำๆ เสื้อนี้ก็จะดำๆนะครับ คราวนี้มาวาดหน้าตากันดีกว่า ตาจะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ แต่ตาต่ำลงมานิดนึง เพราะว่าเป็นแบบเหมือนตาเศร้าๆแล้วก็จมูกนะครับ แล้วก็ปาก ปากก็จะต่ำๆหน่อย ปากนิดนึงเหมือนจะพูดอะไร ตาก็ ตาบนจะเป็นประมาณตาตรงๆนะครับ ขอบตาหนาหน่อย แล้วก็เป็นตาดำแล้วก็เป็นคิ้ว ข้างนี้คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าสังเกตนะครับ ให้มันห่างกันพอประมาณนะครับ ไม่งั้นตาสองข้างจะไม่เท่ากันนะ ดูเหมือนจะหัวโตไปอีกแล้วนะครับ รูปนี้ เติมไหลให้กว้างอีกหน่อยแล้วกัน อ่า มาตัดเส้นกันดีกว่านะครับ สำหรับเซเรฟนะครับ หาปากกาแป๊บหนึ่ง พอดีเก็บปากกาไปรวมกันหมดเลย ขอแยกออกมานิดนึงตัวที่จะใช้ เอาตัว หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ มาตัดเส้นรอบนอกให้เซเรฟ โครงหน้า โครงหน้าใช้ ปากกา หนึ่งจุดศูนย์ เลยแล้วกันนะครับ พวกเส้นที่รายละเอียดใหญ่ๆ จะได้ ดูแล้วมันไม่ขาดตอนนะครับ ต่อมาก็ ผม ไม่ได้วาดหลายวันนะครับ มือไม่ค่อยเป็นไปตามที่ ต้องการสักเท่าไหร่ แปลว่าน้องๆถ้าอยากวาดรูปเก่งๆก็ต้องวาดบ่อยๆนะครับ วาดทุกวัน แล้วเดี๋ยวมันจะ มือมันจะคล่องนะครับ สามารถ เป็นไปได้ตามที่ เราต้องการ อืม ก็ ใช้ปากกาเส้นใหญ่ตัดเส้น ในส่วนที่ เป็นเส้นแบ่งที่ ชัดเจนนะครับ ต่อมา ใช้ วาดตรงคิ้วด้วย ตานะครับ ขอบตาบนหนาหน่อยนะครับ แล้วก็ตาดำ มีขอบตาล่างเป็นเส้น ไม่หนามากนะครับ จากตัวอย่างไม่มีแววตาเราก็จะระบายทึบไปเลยนะครับ ตาที่ไม่มีแววตามันก็จะดูแบบไร้อารมณ์นะครับ เหมาะกับ ความเป็นเซเรฟในเรื่องคือมัน เป็นคนที่มีอายุ หลายร้อยปีมาแล้วนะครับ ต่อมาก็ใช้ปากกาที่เล็กลงนะครับ เพื่อเก็บรายละเอียด ขอใช้เป็น ศูนย์จุดห้า แล้วกัน วาดตรงจมูก แล้วก็ปาก สร้อยคอ แล้วก็ สร้อยตรงนี้เป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็เป็นลายของเสื้อ โอ้ย ลายวาดลายผิด อ่า เสร็จแล้วนะครับสำหรับภาพ เซเรฟนะครับจาก การ์ตูน แฟรี่เทล นะครับ ก็ส่วนใหญ่ที่เหลือก็จะเป็นการถมดำส่วนของผมกับส่วนของเสื้อนะครับ ซึ่งก็จะใช้เวลาเยอะ คิดว่าน้องๆน่าจะ ไป ลองหัดวาด ได้นะครับ แล้วก็ ส่วนเรื่องการถมดำก็น่าจะ ไม่มีปัญหากันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ ใครที่มาใหม่อย่าลืมนะครับ กดติดตามช่องของเราด้วย วาดการ์ตูนกันเถอะ หรือไป พูดคุยกันที่ Facebook Group ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ